ใช่ไหม
ผมเห็นอันที่จะใหม่วันนี้เนี่ยคุณสรวงศ์เทียนทองเนี่ยบอกว่าจะเปิดตัวทั้งหมดวันนี้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบคน นะรวมถึงว่าที่ผู้สมัครนี่คือจากสี่ร้อยเขตนะครับ
อืม
ก็จะเปิดตัวนำร่องไปก่อนและพุ่งเป้าไปในพื้นที่ที่เขา ไปแล้วอ่ะใจอ่ะนะฮะอย่างศรีสะเกษเดี๋ยวเขาจะเปิดวันนี้โชว์เลยนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะอลังการขนาดไหน
อ๋อก็เหมือนจะเอาตัวแทนมา
เอามาเลยไม่ง้อไม่สนไปไปเลยมีตัวอยู่อะไรอย่างนี้นะครับก็นี่คือหนึ่งร้อยเก้าสิบคนที่จะเปิดในวันนี้นักข่าวก็ถามว่าแล้วแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีวันนี้จะเปิดด้วยหรือเปล่า
อ่า อ่า อ่าอ่า อืม
นักข่าวอยากเห็นเหมือนกับที่ผมกับพี่โก้คุยกันเมื่อวานคุณสรวงศ์ก็บอกว่าวันนี้ยังไม่มีเพราะยังไม่ใช่การเปิดตัวใหญ่
ยังไม่มี วันนี้ยังไม่มีเพราะยังไม่มี
ไม่มีคนไม่มีตัวหรือว่ายังไม่มีการเปิดอ่าเขาบอกว่า
เราก็ออกตัวว่าเปิดตัวใหญ่
วันนี้ยังไม่มีเพราะยังไม่ใช่การเปิดตัวใหญ่
อ่า
แต่ในอนาคตจะมีการเปิดตัวครบทั้งสี่ร้อยเขตอย่างแน่นอนไม่ได้ตอบเรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
อืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณแพทองธารเป็นไม่ได้แล้วเพราะขาดคุณสมบัติ
ถูก
นะอ่าเพราะนั้นเนี่ยถ้านอกเหนือจากนี้แล้วไอ้ที่จะใหม่ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบคน ส่วนอื่นๆเนี่ยก็
ก็มองไม่เห็น
ยังหาไม่ได้ว่าจะมีอะไรใหม่
มองไม่เห็น เพราะนั้นมันก็ไม่ไม่ คือมีคนบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์
โอ้โหใครอะ
อ่าซึ่งผมดูทรงแล้วมีมีข่าว
ว่าจะมีเบอร์ใหญ่มา
เข้าใจว่าเข้าใจว่าถ้าผมจำไม่ผิดก่อแก้วโยนโยนหินมา ไปออกรายการอะไรสักรายการแล้วพูดเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคุณชัชชาติก็ได้นะ ซึ่งผมผมก็ได้แต่เอ๊ะหัวเราะในใจ ว่าคุณชัชชาติยังไงก็ไม่มาลงเวทีระดับชาติ
คือเขายังอยากจะเป็นผู้ว่าต่อ
เขายังอยู่กทม ถ้าเขามานี่ก็เป็นก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะฮะ
คือ
เพราะว่าสมรภูมิภาพจำของคุณชัชชาติเนี่ย มันคือกทม
อืม
แต่จะบอกว่าให้คุณชัชชาติมาทำระดับประเทศเนี่ยคนไม่เชื่อ
นี่อย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปนอนคิดนะเจ้าพี่โก้บอกว่าลองหลับตาดูที่จะเป็นใครอ่ะคนนั้นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่แล้วจะมีใครอีกถ้ายิ่งคุณก่อแก้วมาบอกใบ้อย่างเนี้ยมันก็นึกไม่ออกและถ้าบอกว่าจริงๆถ้าเป็นคุณชัชชาติเองเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าอะไรที่มันมันโอ้โหว้าวใช่อะไรมันไปไม่ใช่อ่ะพี่โก้
อืม ไม่ อ่า อ่า แล้วผมเป็นคุณชัชชาติผมไม่มาหรอกผมก็อยู่กทมดีกว่า
ถ้าผมเอาอย่างนี้เลย นะซึ่ง คาดไม่ถึงมาก่อนถ้ามันเป็นอย่างนี้จะทำให้ตะลึงตึงตังแล้วก็พาดหัวหนังสือพิมพ์วันพรุ่งนี้แน่ๆคุณนุ้งอิงขึ้นแสดงวิชั่นวิสัยทัศน์นะสรุปในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาพอจบสุดท้ายปุ๊บนะฮะ เชิญว่าที่หัวหน้าพรรคคนต่อไป
คือมันควรจะเป็นอย่างนั้น
นะ
มันถึงจะเรียกว่ายกเครื่อง
นะฮะ เชิญว่าที่หัวหน้าพรรคคนต่อไป
อ่า
แล้วขึ้นมาปุ๊บโอ้โห
มันต้องมันต้องมีไพ่ลับอ่ะที่จะแบบเซอร์ไพรส์คนอ่ะ
นะฮะ สมมุติว่า นะ ร้อยวันพันปีไม่เคยอยากจะมาอยู่แถวหน้าทางการเมืองแต่วันนี้อาจจะถูกมองว่านี่คือไม่มีใครแล้วจริงๆ
อืมอืม
ก็ตามแต่ถ้าใช่นะคนก็จะโอ้โห นั่นคือคุณแม่ครับ คุณแม่เดินขึ้นเวทีมาเลย เอาผมนึงบอกว่ายัง
ไม่ไหวมั้ง
อย่างอื่นไม่ตกใจไง
อย่าเลย อย่าเลยสงสารเถอะแค่แค่นี้เนี่ยถ้าดูการ์ตูนผู้จัดการวันนี้ก็ก็สยองพอแล้ว
นะ ถ้าถ้า เอา เอาไปดู เออเอาเอกมาดูหน่อยสินะ
ถ้าระดับ เอกอุระดับคุณนายแม่มานี่ไม่ไหวมั้ง
ก็แสดงว่าจบแล้วจริงๆอ่ะไปดูคุณบัญชาคามินเขามองนะสรุปภาพว่ายังไงบ้าง
อืม
โป้งเดียวจอดไหม <laughs> กลับ
พี่น้องคะพรรคเพื่อไทยกลับมาแล้วค่ะ
บรรยากาศมันดูวังเวงไงไม่รู้
แล้วก็มีเสียงหมาหอน
แหม
แล้วก็มีคนบอกมาไปผุดไปเกิดเถอะ
พอแล้วสองตัว โอ้
อย่ากลับมาหลอกหลอนพวกข้าอีกเลยสาธุ
โอ้ นี่อารมณ์ของการ์ตูนนิสต์นะที่ถ่ายทอดนะความรู้สึก
คุณวังเวงดีเนาะ
วังเวงไงแล้วก็สิ่งที่ขอว่าจะกลับมาเนี่ยนะความรู้สึกที่เมื่อวานเนี่ยไม่หนีจากที่เราพูด
ไม่หนีฮะไม่หนี
นะนะคนไทยอะไรนะนะ ทั้งประเทศอ่ะนอนไม่หลับทั้งประเทศเพราะว่า
อืม ขนลุกขนลุก
เพื่อไทยจะกลับมา
อืม
นะอ่ะก็นี่ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มายืนยันในสิ่งที่อินฟูทั้งหลายแหละเขา ให้ภาพสะท้อนแล้วก็การ์ตูนเขาก็เขียนอย่างนี้
ก็ก็ต้องดูนะว่าว่าถ้าหวังว่าไอการแถลงการเปิดตัวรอบนี้เนี่ยมันจะทำให้
อืม
เพื่อไทยยังยืนหยัดอยู่ได้เนี่ยแต่พูดจริงนะคือตอนเนี้ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้ามองเหมือนตลาดหุ้นเนี่ยมันเสียทรง
โอ้
ผู้คนขาดความเชื่อมั่น
ครับ
ศรัทธาไปหมดแล้วใช่ไหมแล้วมันมันพอไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีความศรัทธาเนี่ยโอกาสที่จะพลิกฟื้นมันยาก
เอาเอาเป็นว่าถ้ามองในมิติของคนนักการเมืองเนี่ยนะไม่รู้ว่าจะหยุดไหลหรือยังเนี่ยนักการเมืองเขาก็จะดูว่าอนาคตของหุ้นการเมืองแต่ละตัวนั้น
อืม
นะหุ้นตัวไหนน่าจะลงทุน
อืม
หลายคนออกไปก็เนื่องจากเห็นว่ามันมันจุดขายอยู่ตรงไหนเพื่อไทยตอนนี้มีเสน่ห์ไหมพลังดึงดูดแล้วก็โอกาสที่จะกลับมาอย่างที่ขอโอกาสนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะอันไหนจะเป็นแรงขับเคลื่อนนะพี่โก้
คือคือเปรียบเทียบถ้าเป็นตลาดหุ้นเนี่ย บรรดาว่าที่ผู้สมัครทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันก็คือบริษัทจำกัดที่ต้องการจะมาระดมทุนในตลาด
ครับ อืมน่าลงทุนไหมหุ้นตัวนี้
แต่ตอนนี้เขาเขาพวกบ้านใหญ่พวกนี้เขาเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยจะเข้ามาในตลาดนี้ดีเหรอเราจะเอาหุ้นเรามาระดมทุนในตลาด
ครับ อืม
ตลาดเพื่อไทยดีเหรอ
ครับ
เขาก็ เพราะว่าเขาห่วงว่าถ้าเขาเอามาระดมทุนแล้วปรากฏว่า
อืม
นักลงทุนไม่สนใจ
อืมอืม
เพราะนักลงทุนขาดความเชื่อมั่นในในตลาดนี้ซะแล้ว
ครับ
เขาก็ไม่มา
พอไม่มาพอไม่มาปุ๊บมันก็เหมือนกับเป็นการตัดสินใจว่า
อืม
เราจะเลือกอยู่ตรงไหนที่อีกสี่หรือห้าเดือนข้างหน้า
เขาก็ไปตลาดอื่น
จะกลับมาเป็นรัฐบาลนักการเมืองไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านนะครับพี่โก้ครับ
ก็ใช่ไง
แล้ว ผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ย
เขามีทางเลือกอ่ะ
เขาก็จะเลือกว่าดูว่าพรรคไหนมีอนาคตมากที่สุด
อ่า
เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับเหมือนกับที่ทีมงานขึ้น ซี จี เอาไว้เนี่ยยกเครื่องเพื่อไทยครั้งนี้ไม่ได้ลุ้นเพื่อที่จะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
ลุ้นชิงที่สาม
อืม
และน่าเจ็บใจมากที่สุดก็คือชิงที่สามกับกล้าธรรมว่าใครจะได้ที่สาม
มันแค้น
โอ้โห
<chuckles>